สวัสดีครับวันนี้มาพบผมอีกแล้วนะฮะในรายการ Singleplayer นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวนะฮะคูณ 3 ของเกม Anime Last Stand นะผมว่าคุ้มหรือเปล่านะครับผมด้วยราคา 799 Robux นะฮะที่ผมซื้อมานะครับผมทุกคนโอเคครับว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าเรามาดูกันดีกว่านะครับก็ คลิปนี้จะมีคณิตศาสตร์นิดหน่อยนะไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะแต่ผมคิดอย่างนี้นะฮะ มาดูกันเลยดีกว่านะครับผมจะ test ในนี้แล้วกันนะครับผม นี่ครับ แป๊บนึงนะ อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ผมจะใช้ใน portal นะประตูนะฮะประตูมิติ ก็ไปกันเลยปึ๊บ โอเค ก็ คูณ3ผมสำหรับผมนะคุ้มครับผมพูดไว้ก่อนเลยนะว่าดีมากๆนะแต่มาดูกันดีกว่าว่า gameplay จริงๆเนี่ยมันไวขึ้นขนาดไหนนะฮะเผื่อทุกคนอยากเห็นนะครับทุกคน มันช่วยได้เยอะจริงๆนะฮะคูณ3มันทำให้ เราเสียเวลาได้น้อยลงกว่าคนอื่นเขานะฮะ อย่างเช่นสมมติว่า คนอื่นต้องใช้เวลาเดิน3ก้าวอย่างเงี้ยเราใช้เวลาเดิน แค่2ก้าวนะมันทำให้เราไวขึ้นนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาดูตอนจบนะว่าคูณ3เนี่ยจะจบกี่นาทีนะฮะจบที่กี่นาทีกี่วินั่นเองนะฮะมาดูกัน วางตัวละครกันเลยปุ๊บ1ตัวนะครับผมใช้เป็นนี้นะฮะทัซึมากิในการเล่นนะตัวนี้เก่งมากๆนะเป็นตัวที่ meta ในการเล่นอย่างนี้นะครับผม ดีมากดีมาก โอเครอก่อนตอนนี้ โอเค อัปเกรดไป อัปเกรดไปทุกคน ตอนนี้ก็ความไวนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทดลองยังไงวะ อันนี้ไงฮะความไวนะนี่ฮะ คูณ1นะ นี่คือคูณ1นะฮะดูฮะอืดตืดเลยฮะแต่พอเราเป็นคูณ3ปุ๊บโอ้โหดูฮะความไวต่างกว่าเดิมเยอะนะฮะผมว่ามันคุ้มมากนะฮะก็คือเราซื้อเวลาครับเราซื้อเวลานะทุกคนซื้อเวลามันคุ้มมากๆจริงนะฮะ อะไรที่มันไวกว่าปกติซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมเพราะว่า ถ้าเราใช้เวลาที่น้อยลงแล้วได้ทรัพยากรที่ เท่าเดิมเนี่ย โดยที่ไม่ต้องเสียเวลามันทำให้เราได้แบบว่าเก่งกว่าคนอื่นเขาได้ไวขึ้นนะครับผมมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะฮะแต่ราคาก็แรงนิดนึงนะฮะ799 Robux นะถือว่าแรงอยู่นะครับผม ก็ต้องลองไปหาใช้ประโยชน์จากมันให้คุ้มที่สุดก็คือ อย่างเงี้ยแหละผมก็เอามาเล่นลง raid อย่างเงี้ยนะฮะหาใช้อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะส่วนเกมนี้ผม เล่นประจำนะเดี๋ยวจะมีไลฟ์สดมีลงคลิปมาเรื่อยๆนะครับผม โอเคตอนนี้ wave 6แล้วไวมากนะฮะทุกคนปกติ wave 6นี่ใช้เวลาประมาณสัก 3-4 นาทีแล้วนะ นี่นะฮะถือว่าไวขึ้นเยอะนะครับผม โจมตีไปอันนี้ผมปิดเอฟเฟกต์ทุกอย่างนะเพื่อให้มันลื่นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราดูกันไม่พยายามไม่ตัดต่อนะเพื่อที่จะได้เขาเรียกอะไรนะเห็นความไวของมันนะมันไวแค่ไหนนะครับ โอเคครับคิดไปเรื่อยๆก่อน ผมจะวางแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะขี้เกียจวางตัวอื่น วางนี่ก่อนปึ๊บ ปึ๊บ โอเคไป รอตรงนี้อีก โจมตีไปเรื่อยๆ โอเคไป ผมใช้แค่ Speed Wagon นะในการวางตัวละครทุกคนใช้ตัวไหนกันบ้างครับเล่นเกมนี้นะฮะผมใช้แค่ Speed Wagon จริงๆนะในการเล่น เพราะว่าเกมนี้ใช้เงินไม่ค่อยเยอะนะฮะ ตัวที่ผมใช้ไงแต่ไม่รู้ตัวอื่นของทุกคนใช้เงินเยอะกันหรือเปล่านะฮะแต่มีตัวนี้แหละฮะใช้เงินเยอะแถมกากมากเลยฮะรู้สึกไม่คุ้มเลยที่ได้มานะฮะ ผมก็ลองทำจนตันแล้วมันก็แบบไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะอัพตัน damage แค่7 ล้านเอง แต่แลกมากับ โจมตีช้าและแถมไม่มีติดสถานะอะไรเลยนะฮะ ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่แต่ก็โอเคก็ดีอยู่ก็เล่นได้ก็อยู่ได้ได้นะฮะ โจมตีไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค รออยู่เนี่ยตอนนี้ มาแล้วไฟเมเทโอ โจมตีมันสุดแสนจะรุนแรง ไปเรื่อยๆยาวๆไป คูณ3ผมไวมากนะทุกคนดูฮะแป๊บเดียว12 wave แล้วนะทุกคนผ่านไปไม่กี่นาทีเองนะครับ12 wave แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องลองมาคำนวณกันนะว่าถ้าเกิดไม่มีคูณ3เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะ โอเค รอกันไปรอกันไป คำนวณผมง่ายๆเลยก็คือ <laughs> เดี๋ยวรอดู ไม่รู้ว่าวิธีนี้ถูกหรือเปล่านะ ทุกคนอย่าขำผมนะผมใช้วิธีนี้ คนโง่ก็ใช้วิธีของคนโง่แหละทุกคน โอเค เฮ้ยผมวางตัวละครนี้ดีกว่าจะจบไวๆขึ้นนะฮะ นี่ตัวนี้ผมภูมิใจมากเลยเป็นตัวอะไรได้เลยนะ ตัวเมนของผมเลยตัวนี้ ไม่ damage มันขึ้นแค่นี้อะ ไม่ damage มันเบาจังเลย จริง damage ไม่ควรขึ้นแค่นี้นะ ทำไม ไม่ขึ้นแค่นี้เองอะ อ๋อเหมือนมันจะ ทำให้ buff เราหายไปอะเนี่ย โอ้ buff หายไปโอ้ชิบหายดีครับงานนี้ buff ฉันหายไปอ่ะ เอ้าผมนึกว่ามัน buff อยู่แล้วเนี่ยผมก็เลยวางแบบนี้เลยมั่วเลยเนี่ย ปึ๊บ เอาอะไรวะทำไมไม่มี buff อ่ะ งงนี้งงนี้งงนี้ โอ้ตัวนี้วางได้3ตัวเลย โอ้โหแพ้ว่ะดูทรงนี้แพ้ผมนึกว่ามันผมนึกว่าติด buff อยู่แล้วเนี่ย <laughs> ผมก็เลยไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยทุกคนโคตรแย่ครับโดนหลอกดาวโดนหลอกดาวโดนหลอกดาว ไอ้โดนหลอกดาวโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดู15 wave จบประมาณไหนนะดูกันนะฮะ โอเคปึ้งจบที่5นาทีนะฮะถ้าเกิดนี่ฮะ5นาทีถ้าเกิดเราคูณ3ไปนะฮะ ก็เป็น15นาทีซึ่งมันไวขึ้นมากๆเลยทุกคนซึ่งมันไวขึ้นมากๆเลยนะฮะ คือไวกว่าเดิมแบบ10นาทีอ่ะทุกคนคุ้มไหมคุ้มค่ามากเลยทุกคนเพราะงั้นถ้าเกิดใครมีทุนทรัพย์หน่อยก็ซื้อได้นะทุกคนประมาณนี้นะสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมจะช่วยกดไลค์ช่วยมากๆกด sub บ๊ายบายครับทุกคน